เมื่อผมต้องขายหมูกรอบหนัก หนึ่งจุดหก กิโลแถมมันน้อยด้วย และไม่ใช่แค่นั้นผมต้องขายหมูแดงฮ่องกงหนักครึ่งกิโลด้วยครึ่งกิโลที่ว่านี่ผมหมายถึงแค่ชิ้นเดียวนะ ซึ่งจริงๆผมเอามาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งมาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะขายหมูแดงหมูกรอบหมดไหมมาเริ่มที่ลูกค้าคนนี้ก่อนลูกค้าบอกว่า
น้อติดติดมัน
เอาแล้วไงครับคุณลูกค้าขอเป็นติดมันซะงั้นแต่พอดีว่าลูกค้าก่อนหน้านี้ขอแบบมันน้อยซึ่งที่จริงมันมันน้อยทั้งชิ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีแบบมันตรงกลางบ้างซึ่งลูกค้าสั่งไปทั้งหมดสองขีดนะครับแล้วก็จบไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ กลับมาที่ลูกค้าที่ขอติดมันเยอะนะครับผมเอาชิ้นจากที่เหลือเมื่อกี้นะครับเอามาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับว่าลูกค้าโอเคไหมลูกค้าบอกว่าโอเคนะครับซึ่งถ้ามาดูดีๆนะครับชิ้นนี้ก็จะมีมันบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเพราะเส้นที่มันน้อยที่สุดเนี่ยผมให้คุณลูกค้าคนก่อนหน้านี้ไปแล้วแล้วก็สั่งไปทั้งหมดสองขีดนะครับแล้วก็เป็นอันจบออเดอร์นี้ไป
เป็นเนื้อเนื้อไหม
เป็นเนื้อเนื้อใช่ไหมครับ
แล้วก็หยิบชิ้นเดิมให้ลูกค้าดูนะครับลูกค้าก็บอกว่าโอเคแล้วลูกค้าก็สั่งเส้นหนึ่งนะครับแล้วน้ำหนักของเส้นนี้ก็คือ
นี้ทั้งหมด
สองจุดแปดห้า ขีดแล้วก็จบไปอีกหนึ่งออเดอร์ ลูกค้าคนต่อมาเขาสั่งไปทั้งหมดสี่ขีดและตอนนี้หมูกรอบ หนึ่งจุดหก กิโลก็ใกล้จะหมดแล้วและลูกค้าคนสุดท้ายก็สั่งครึ่งกิโลพอดี
ครับ
และตอนนี้หมูกรอบหนัก หนึ่งจุดหก กิโลก็หมดแล้วตัดมาที่หมูแดงฮ่องกงตอนนี้เหลือครบทุกชิ้นเลยนี่ครับไม่ทันไรลูกค้าก็สั่งหมูกรอบสองขีดอีกแล้วแล้วก็ขายหมูกรอบได้เรื่อยๆเลยนะครับในขณะที่หมูแดงก็ขายไม่ได้เลยแต่อยู่ๆก็มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วถามว่า
หมูแดงขายไงคะ
แดงขายขีดละเจ็ดสิบครับผม
โอ้โหในที่สุดก็มีคนสั่งหมูแดงแล้วแถมคุณลูกค้ายังซื้อยกชิ้นไปอีกต่างหากไหนๆขายได้แล้วก็ขออธิบายซะหน่อยหมูแดงฮ่องกงนะครับส่วนที่ใช้จะเป็นสามชั้นด้านสะโพกนะครับมันจะค่อนข้างน้อยเลยแล้วก่อนให้คุณลูกค้านะครับก็จะทาซอสไปให้คุณลูกค้าด้วยแล้วก็แถมน้ำราดไปให้อีกถุงหนึ่งแล้วก็ไปอันจบออเดอร์นี้ไปแล้วก็ใช่ครับทั้งวันขายแต่หมูกรอบเลยหลังจากนี้ไม่มีขายหมูแดงแล้วสรุปก็คือหมูแดงขายไม่หมดนั่นเองไว้มาดูคลิปหน้าครับว่าผมแก้วิธียังไงนะแล้วถ้าใครสนใจหมูกรอบพร้อมทานแบบนี้นะครับสามารถ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยนะครับเพื่อสั่งส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับแต่ถ้าที่อยู่อยู่ตามรูปนี้นะครับจะค่าส่งแค่เจ็ดสิบบาทส่วนนอกกรุงเทพนะครับจะเป็นส่งแบบแพ็คซีลสุญญากาศแบบนี้แทนนะครับถ้าสนใจแล้วก็ add ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลย